สะเดานึกว่ายิ่งยงยอดสะเดา เราก็เลยงง
อ่ามีอาหารขายตอนกลางคืนนะครับ ใครหิวก็มาทานที่นี่ได้นี่ซื้อ อย่างเงี้ยสะเดาก็มี ปลาทู อ๋อ ตัวนี้ อันนี้
ถ้าตามด้วยถึงจะอร่อย
อันนี้ตำพริกบอกครับนี่
ฮะ
ทำตามสั่งบ่นี่
ตามสั่งได้อย่างน้ำพริกตามสั่งได้จ้ะพริกปลาทูแมงดาแมงดาปลาทูอย่างนี้ได้
โอ้ตามสั่งได้ ครับเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะสั่งได้หมดเลย
ครับ อะไรไงก็ได้จ้ะ แมงดาสดเนี่ย แมงดาสดครับมีครับตามได้ครับครกหนึ่งครับสองครกได้
โอ้ น้ำพริกตามตามสั่ง ไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกเด้อนี่มีแต่สำเร็จรูป อันนี้สั่งได้จะเอาแบบไหน
สั่งได้แบบไหนพริกกระทูก็ได้แจ่วก็ได้อะไรก็ได้ได้หมดเลย
โอ้ดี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 
หอมเหมือนหอม
ครับครับ
งาด้วยครับผสมกับ เอาใจคนแก่
เหรอ
เออ
ใส่ให้ผมหน่อยเด้อ
โอ้มีข้าวจี่ ข้าวจี่ใส่ใบเตยด้วยวะนี่ มีหลายๆแบบใบตีชุบไข่ข้าวก่ำก็มี ชุบไข่แล้วก็ปิ้งที่นี่ ข้าวจี่นี่ก็กินอร่อยกินร้อนๆ หลายอย่าง จำหน่ายที่นี่ โอ้มีเยอะแยะเลยนี่ปลาทูก็มี ใครที่ชอบกินน้ำพริกกินผักก็มาซื้อที่นี่ได้นี่ เออ มีมีมีตำตามสั่งอีกเนาะ ตำปลาทูน้ำพริกปลาทูโอ้ดีดีฮะ
สั่งก็ได้ไม่ต้องตามสั่งมันจะเหนื่อยจ้า
ดี ครับครับ อ่าขอบคุณหลายๆร้านลุงโต้งขนมไทย มีขนมหลายๆแบบ ข้าวเหนียวแก้วก็มี ขนมชั้นก็มี ขนมเม็ดขนุน มีมากมาย ฝอยทอง ก็มาซื้อได้ที่นี่ครับ มีจำหน่ายที่ตลาด ตลาดต้องชม อยู่ขุขันธ์ ของหวานนี่ว่าถุงละห้าบาท มีมันเชื่อมมี อ๋ออันนี้บัวลอยเนาะ นี่บัวลอย ทุกอย่างห้าบาทว่างั้นเออดีฮะ อ๋อ ต้องการซื้อขนมหวานก็มาที่นี่นะครับ ก็มีจำหน่ายที่นี่แหละมาซื้อที่นี่ตลาดต้องชมขุขันธ์ ชิ้นเลดี้ มีลูกชิ้นหลายๆแบบนะครับ ลูกชิ้นทอด มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้น หมูลูกชิ้น เนื้อบ่มีอยู่บ่ ก็ก็มี นี่ก็ใส่ถุงไว้ มีหลายอย่างครับ นี่แหละเป็นเป็นอาหารโต้รุ่ง ใครที่สนใจก็ มาชมมาซื้อที่นี่ได้
ว่ามันดึกว่ะ
นะฮะ เป็ดพะโล้
กะบอมันมันถ้า
แล้วมีขาหมู
ถ้าไปแล้วมันต่อจากกลับมันก็จะดึกจะคล้องอ่ะนะ
มีขาหมูมาซื้อที่นี่ได้มีจำหน่าย ทุกวัน อันนี้ไส้กรอกอีสานอร่อยอร่อย ขายเป็น สามชิ้นกี่บาทเนี่ยสามสามอ๋อไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาทก็มีจำหน่ายที่ตลาดต้องชม ก็มาซื้อหาได้ที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานไม้ละสิบบาท อันนี้อาหารถุง ตลาดต้องชมถุงละกี่บาทครับนี่ สามสิบบ่
ค่ะอันนี้สามสิบค่ะอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบบาทจ้ะ
อ๋อ มีสามสิบยี่สิบกับสิบบาท อาหารสำเร็จรูป ก็มาซื้อหาได้ที่นี่ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ตลาดต้องชมขุขันธ์ ที่นี่จำหน่ายมะพร้าวน้ำมะพร้าว มีทั้งมะพร้าว สดแล้วก็ที่ใส่โถไว้ ต้องการน้ำมะพร้าวก็มาหาซื้อได้ที่นี่ วารีเทพบ่หรือจังไหน <laughs> อ๋อ อ๋อครับครับ อันนี้ก็มีหลายๆแบบอันนี้น้ำอะไรครับนี่ น้ำสตรอเบอรี่ตรงนี้ก็มี ใส่น้ำแข็ง ครับ สนใจก็มาซื้อได้ จำหน่าย ส่วนนี้เป็นปีก มีไก่ด้วยนะครับ มีมีขาหมูด้วย มีขาหมูชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
เทพเจ้าครับ
เทพเจ้า <laughs> มีมีที่ตลาดต้องชมนี่แหละก็มาซื้อหาที่นี่ได้ เป็นอาหารเย็น ซื้อไปกินที่บ้านก็ได้นะครับ มีสตรอเบอรี่จำหน่ายที่นี่นะครับ สดสดอันนี้กล่องละร้อยแปดสิบ กล่องละร้อยห้าสิบก็มี กล่องละร้อยก็มี ต้องการซื้อสตรอเบอรี่ก็มาที่ตลาด ต้องชมอำเภอขุขันธ์ครับ มีขายทุกวัน ส่วนข้างหลังอันนี้เป็นส่วนที่ขายเสื้อผ้า แล้วก็เครื่องประดับต่างๆ เข็มขัดก็มีครับ เข็มขัดก็มีกระเป๋าก็มี
เห็นตัวมันเล็ก
เพราะว่าเหมือนตัวมันเล็กแต่มันใหญ่อยู่ดิ
ฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร โอ้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมา